เรื่องการปราบปรามยาเสพติดครับเจ้าหน้าที่ได้ไปจับกุมผู้ต้องหาค้ายาเสพติดพอไปตรวจสอบปรากฏว่าผู้ต้องหาเนี่ยเป็นอาจารย์เป็นระดับด็อกเตอร์เลยนะครับอาจารย์ดังเลยที่จังหวัดขอนแก่นครับ
แจ้งข้อหาให้ทราบนะครับ ร่วมกันจำหน่าย
แกะให้เห็น
ยาเสพติดประเภทที่หนึ่งประเภทยาไอซ์ไว้ความจำหน่ายทางการค้าเราเสพด้วยไหม
ไม่ครับ
ไม่เสพไม่เสพไหม
ไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะส่งฉี่ตรวจโรงพยาบาลยืนยันอีกทีนึงนะครับ
ผม
ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดสภ.เมืองขอนแก่นไปจับกุมผู้ต้องหา2คนครับคนหนึ่งเนี่ยเป็นอาจารย์สอนวิชาคณิตศาสตร์คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยชื่อดังในจังหวัดขอนแก่นครับอีกคนหนึ่งเนี่ยอายุ 27 ปีเขาเป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานีคือก่อนหน้านี้ทั้งสองคนนี้เขาจอดรถบริเวณหอพักแห่งหนึ่งในตำบลในเมืองอำเภอเมืองขอนแก่นครับแล้วก็ไปพบไอซ์น้ำหนักประมาณสัก30 กรัมด้วยกันซุกซ่อนอยู่ภายในรถ การจับกุมผู้ต้องหา2คนครั้งนี้เนี่ยนะครับสืบเนื่องมาจากก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมไปจับกุมนายบอลข้อหาเสพยาเสพติดแล้วนายบอลคนนี้ให้การซัดทอดเลยว่ารับยามาจากไหนอย่างไรนะครับระหว่างที่กำลังขยายผลอยู่ปรากฏว่าผู้ต้องหา2คนที่ถูกจับไปเมื่อสักครู่เนี่ยส่งข้อความมา
อืม
พอดิบพอดีเลยอ่ะ
ค่ะ
ระหว่างที่นายบอลกำลังโดนรวบตัวอยู่เนี่ยนะครับทีเนี้ยผู้ต้องหา2คนที่จับได้ล่าสุดเนี่ยส่งข้อความมาหานายบอลเพื่อขายไอซ์ให้กับนายบอลตำรวจก็เลยแหมได้จังหวะพอดีครับคุณผู้ชมวางแผนเลยซ้อนเข้าไปจับกุมตัวผู้ต้องหา2คนบอกว่าให้ผู้ต้องหา2คนนี้ขับรถมาหานายบอลที่หอพักและพอมาถึงตำรวจก็แสดงตัวเข้าจับกุมพอไปตรวจค้นในรถยนต์ก็พบยาเสพติดในรถยนต์จริงๆนะครับ
ทีนี้ทางอาจารย์เขาก็รับสารภาพนะคะว่ายังมีของกลางเหลืออยู่ ซุกซ่อนอยู่ในบ้านที่ตำบลศิลาค่ะ ทางตำรวจก็เลยนำกำลังไปนะคะ ไปตรวจค้นไปเจอไอซ์เพิ่มอีก 1.15 กรัมค่ะ ก็เลยนำตัวมาสอบปากคำที่โรงพักขอนแก่น พร้อมกับแจ้งข้อกล่าวหา ร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดให้โทษประเภท1ไอซ์โดยมีไว้เพื่อจำหน่ายและเพื่อกระทำการค้านะคะ ก่อนที่จะนำตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ
โอ้น่าตกใจจริงๆนะครับเป็นถึงอาจารย์แล้วก็มีตำแหน่งวิชาการเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ด็อกเตอร์เลยนะครับ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ